นักเรียนเตรียม
ไปแล้วเอาเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
อ่ะเด็กๆดู วันนี้เราจะเรียนกันต่อในเรื่องเดิมก็คือเล่นเรื่อง สูตรการหาพื้นที่เปิดไปที่แบบฝึกหัด แปดจุดห้า หน้า เจ็ดสิบห้า เหมือนเดิม แต่ก่อนจะไปเรียนเดี๋ยวคุณครูทบทวนอีกหนึ่งครั้ง ก่อนจะไปทบทวนสูตรการหาพื้นที่ขอทบทวนเรื่องเส้นรอบวงก่อน เส้นรอบวงกลม สูตรมันคืออะไรนะ อ่ะตอบดังๆพร้อมกันสูตรเส้นรอบวงกลมคืออะไร
สองพายอา
พายอาร์กำลังสอง
เออ สองพาย อาร์ หรือใช้อีกสูตรหนึ่งก็ได้ก็คืออะไรลูก
พายดี
พาย
เออ พายดี ตอบดังๆ ดีนี่คือตัวย่อของอะไรลูก
ผ่าศูนย์กลาง
เออ เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์
กลาง
กลาง R ตัวย่อก็คืออะไรลูก
รัศมี
รัศมี ที่มาของสองสูตรนี้คืออะไร อ่ะดูวงกลม มีจุดอยู่ตรงกลาง อันนี้เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลาง ถ้าลากไปแค่อันเดียว เส้นเดียวแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร จากจุดศูนย์กลางมาเส้นรอบวงเขาเรียกว่าอะไร
รัศมี
เออ รัศมี แต่ถ้าลากอีกอันนึงเป็นเส้นอีกอันนึงแบบนี้
ผ่าศูนย์กลาง
อ่า ก็คือรัศมีกี่เส้นเนี่ย
สอง
สองเส้นเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งเส้น แต่ถ้าเขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมา แล้วลูกอยากได้รัศมีลูกทำยังไง ลูกก็เอาเส้นผ่าศูนย์กลางไปทำอะไร หาร
หาร
หารด้วยอะไร เออ หารสอง แต่ถ้าเขาให้รัศมีมาอยากได้เส้นผ่าศูนย์กลางก็เอาไปทำอะไร คูณอะไร เออ คูณสอง อันนี้ไง สองตัวนี้ไปคูณกับ R ตัวนี้ ก็คือ R ตัวนี้คือรัศมี รัศมีสองเส้นก็คือเส้นอะไรนั่นเอง
ผ่าศูนย์กลาง
เส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเอง พายเขาก็ขยับมาข้างหน้า สองอันนี้ก็ยุบรวมกันเป็นแค่ตัว D นี่คือที่มาของสูตร อ่า เมื่อได้สูตรเส้นรอบวงแล้วอีกอันนึงเป็นสูตรพื้นที่ สูตรพื้นที่ของเราคืออะไรคะ
พายอา
สูตรพื้นที่วงกลมคือพาย r ยกกำลัง
สอง
สอง คำว่า r ยกกำลังสองนี่คือ r ไปทำอะไรกัน
คูณ
อืมคำว่า r กำลังสองนี่คือ r ไปคูณกับ r นั่นเอง แล้วค่าพายเขาจะมีให้เราสองอันคืออะไรลูก ค่าพายถ้าเขาไม่ได้ระบุให้เราใช้อะไร เราต้องรู้ดีแก่ใจค่าพายมีสองค่าคืออะไร มีอะไรบ้าง
สามจุดหนึ่งสี่
สามจุดหนึ่งสี่กับอะไรลูก
ยี่สิบสองส่วนเจ็ด
ยี่สิบสองส่วนเจ็ด มีสองค่าให้เราเลือกใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเราจะเลือกใช้ก็ต่อเมื่อรัศมีหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของเราเป็นเลขที่ยังไงคะ
หารเจ็ดได้ลงตัว
เออหารเจ็ดหารด้วยเจ็ดลงตัว อ่ะเราไปดูโจทย์ข้อสองของเราในวันนี้ โจทย์ข้อสองของเราเขาบอกว่าไงคะ
วงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง
วงกลมที่มี
เส้นผ่าศูนย์กลาง
เส้นผ่าน
ศูนย์
ศูนย์กลาง
ยาวห้าสิบหกเซนติเมตร
ยาวเท่าไหร่นะลูก
ห้าสิบหกเซนติเมตร
หก เมตร
ห้าสิบหกเซนติเมตร เขาถามว่าอะไร
มีพื้นที่เท่าใด
มีพื้นที่เท่าใด แล้วเขาให้ค่าพายมาเป็นอะไรข้อนี้
ยี่สิบสองส่วนเจ็ด
ยี่สิบสองส่วนเจ็ด
พายสิบสองส่วนเจ็ด
เอาแบ่งครึ่งกระดาษไว้เลย ฝั่งหนึ่งเราจะหาเส้นรอบวงกลม อีกฝั่งหนึ่งเราจะหา
สูตรพื้นที่
อันดับแรกเขียนสูตรลงไปก่อน เดี๋ยวให้เวลาห้านาที เดี๋ยวเราออกมาเฉลยแสดงวิธีทำพร้อมกัน สูตรเส้นรอบวงกลม ข้อนี้เขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมา ลูกจะใช้สูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สองดี สูตรไหน สูตรเบอร์หนึ่งหรือสูตรเบอร์สอง เบอร์ไหน เบอร์สองก็ได้ใส่พาย d เข้าไป d คือเส้นผ่าศูนย์กลาง เราก็เอาแค่ค่าพาย ค่าพายคือเท่าไหร่ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดไปคูณกับเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือห้าสิบหกและเจ็ดมันตัดกับอะไรได้ ห้าสิบหกได้ใช่ไหม มันตัดได้เท่าไหร่
แปด
เออ ได้แปดก็เหลือแค่ยี่สิบสองคูณแปดก็ได้คำตอบออกมาแล้วเนี่ย จัดการใบให้ขนาดนี้แล้ว เขียนลงไปก่อน ถ้ามัวแต่มองมันไม่นึกภาพไม่ออกหรอก อันดับแรกเขียนสูตรลงไปก่อน บรรทัดนี้เขียนสูตรลงไป ใครยังไม่เขียนเขียนลงไป แล้วดูบรรทัดข้างล่างกับข้างบนมันตัดกันได้ เจ็ดกับห้าสิบหกตัดกันได้ตัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สูตรบอกว่าครูบอกว่าใช้สูตรไหน เมื่อกี้เราคุยกันแล้วไงว่าใช้สูตรอะไร สูตรสองก็คืออะไรลูก พายอะไร พายอะไร
ไปดี
เออ พายดี แล้วก็แก้ โอ้ยตัวดีก็ยังเขียนผิดลูก อ้าว พายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด ดีคือเท่าไหร่ ห้าสิบหก มันมีแค่ดีตัวเดียว เธอจะใส่มันทำไมต้องสองอัน เอาอันไหนตัดกันได้ตัด เจ็ดตัดตัวมันเองได้หนึ่ง แล้วเจ็ดมันหารกับอะไรได้บ้าง เขียนหนึ่งลงข้างล่างตรงนี้สิ แล้วเจ็ดมันกับห้าสิบหก ท่องแม่เจ็ดสิ เจ็ดอะไรได้ห้าสิบหก เจ็ดสี่ได้เท่าไหร่ โอ้ยแค่แม่สิบคูณ เจ็ดอะไรได้ห้าสิบหก
ไม่รู้
แม่เจ็ดนะ
อืม
โอ้ย สูตรคูณก็ยังเป็นสูตรคูณพิการ เป็นเลขหกลูกเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า
หนึ่งเจ็ดหก
เจ็ดแปดห้าสิบหกลูก
หนึ่งเจ็ดหก
ตัดนี่ทิ้ง เขียนเป็นแปดแทน ถ้าตัวบนน่ะก็เขียนข้างบน ถ้าตัวล่างก็เขียนข้างล่างลูก
ไอดี
เขียนข้างบน เอาข้างล่างมันไม่มีอะไรเหลือแล้วก็เหลือแค่แปดคูณอะไร ไปตั้งคูณไว้ข้างๆนี้ เอาคูณนี้ได้คำตอบออกมาไหม
สอง
เจ็ดมันไปตัดไอ้ห้ากับยี่สิบแปดตัวเดียวแล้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 วจะไปเอาเจ็ดไหนมาตัดกับยี่สิบแปดนี้กับลูก ทีนี้ไอ้เจ็ดมันตัดไปแล้วก็คือหมดแล้วเหลือแค่เลขหนึ่งลูกจะไปเอาเจ็ดจากไหนมาตัดนี่ ลูกก็ต้องคงยี่สิบแปดนี้ไว้เหมือนเดิม คูณใหม่คูณใหม่ เดี๋ยวนี้ครบ แล้วก็หันมาคุยเขาบอกไม่ได้คุย มาโรงเรียนก็มาสายบ้านก็อยู่ใกล้ไม่ได้ไกลอะไรเลย แม่สายหรือว่าลูกสาย แม่เองตื่นมาทำอะไร จริงเหรอไม่เป็นไร เอองั้นวันนี้ไม่ได้กินพรุ่งนี้ต้องมาไวใช่ไหม รัศมีเราให้เส้นผ่าศูนย์กลางมา เอาห้าสิบหกไปหารสองดิรัศมีได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ เจ็ด ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปด
ครูคะ ครูคะ
แสดงว่าข้างล่างไม่เหลืออะไรแล้วก็เหลือแค่ข้างบน
ได้ได้เท่าไหร่
กัน
ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบสอง
เท่ากันเลย
สี่แล้วก็
เท่ากันเลย
แปด
ครูคะ
ใช้ที่ดาวไม่ติดก็ใช้ดินสอ เขียนไม่ติดอีกเหรอเดี๋ยวคุณมาลองเขียนได้
ครูครูคะ
ครูคะ
อืม
อันนี้เธอต้องไปหาค่า r ก่อน r เขาไม่ให้มาเขาให้มาแต่อะไรเส้นผ่าศูนย์กลาง เราต้องเส้นผ่าศูนย์กลางไปทำอะไรถึงจะได้ค่า r ออกมา หารอะไร เออ เอาห้าสิบหกหารสองตั้งไว้ข้างๆนี้เลย สองอะไรได้ห้า ใกล้เคียงสุด
สอง สองสองสี่
เออ ใส่สองข้างบน สี่ข้างล่าง ห้าลบสี่ได้
หนึ่ง
เออ แล้วดึงอะไรลงมา
หก
สองอะไรสิบหก
ห้าหก
เออ ลบกันได้ แสดงว่ารัศมีเราคือเท่าไหร่ อ่ะเขียนค่าพายก่อนพายคืออะไร ยี่สิบสองส่วน เจ็ด คูณยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สองครั้ง เจ็ดมันตัดยี่สิบแปดได้ไหม สองมีเจ็ดที่มีเจ็ดอะไรได้ยี่สิบแปดมั่ง
เจ็ดสี่
อืม เจ็ดตัดกันเองทิ้งเป็นหนึ่ง จะตัดยี่สิบแปดได้สี่ ข้างล่างไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหมก็เหลือแต่ข้างบนเอามันมาคูณกันสามตัว ได้เท่าไหร่ ไล่ไปทีละตัว ยี่สิบสองคูณสี่ได้เท่าไหร่ แล้วได้เสร็จก็ไปคูณกับยี่สิบแปด ค่อยๆไปทีละ step คุณชาดาเธอทำได้บ้างไหม เออได้อยู่ เอาเขียนสูตรดูก่อนก่อนสูตรมันคืออะไร พาย r พาย r กำลัง สอง เท่าไหร่คนนี้ เขียนเลย คูณ R ของเราคือเท่าไหร่เขาให้มาแต่อะไรเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางเราต้องไปหา R ก่อนเอาเส้นผ่าศูนย์กลางไปหารสองเอาห้าสิบหกหารสองนี่ได้เท่าไหร่ โอ้ยยังไม่ถึงไหนเลย
เอา
มีสอง pi r กับ
สอง
pi e นี่ไงลูก
สอง สิบหก
เลือกมาสูตรใดสูตรหนึ่ง เอาลบหน่อย มั่วแล้วเนี่ย เร็ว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 คุณได้เท่าไหร่ เฮ้ยเขียนสิบหกลงมา สองอันสิบหก ทำไปสองสองอะไรสิบหก เออแสดงว่านี้ต้องเป็นเลขแปดจะไปเอาสามมาจากไหนล่ะ มันเป็น r กำลังสองแสดงว่าต้องเป็น r คูณ r ยี่สิบแปดคูณกับอะไร r กำลังสอง r คูณ r ก็ต้องเป็นยี่สิบแปดคูณกับยี่สิบ เออ เอาบุญยฤทธิ์มาทำเส้นรอบวงเพราะเธอเสร็จแล้วฉันเห็น ออกมา แล้วเธอยุกยิกทำไมเธอออกมาทำ อ้าวเพื่อนบอกว่าเธอลอกอ่างเปาเสร็จเลยงั้นเธอออกมาทำ
สอง
ไม่ สูตรก็มีให้ข้างบนแล้วนี่ไงมาทำเร็วๆ อ้าวใครจะทำ พื้นที่ใครดี บุญยรัตน์ออกมาทำพื้นที่ไหม สักหน่อยนึงไปไหนดูซิถูกหรือเปล่า อ่ะปิดารัตน์มาทำพื้นที่ไป ปิดารัตน์ออกมาทำพื้นที่ บุญยฤทธิ์ออกมาทำเส้นรอบวงนับหนึ่งถึงห้าไม่ออกมาบุญยฤทธิ์จะทำทั้งสองอันเลย ระวังตกระวังตก อย่าเวอร์
จากอันใช่ไหมครู ผมทำเป็น
เขียนสูตรด้วยตัวใหญ่หน่อยเดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็น
นี่ไงสูตร
เออ เอาเลือกมาอันนึงเอาอันไหน เขียนตัวใหญ่หน่อยเดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็นลูกมันเล็กไป
อุ้ยทำไมมันจะรางโยกเยกอย่างเงี้ย
อะไรไปตัดกับยี่สิบอะไรไปตัดกับห้าสิบหกมันถึงได้แปดอะลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับ ดูจากกันมันในหนังสือมา
แล้วทำได้ยังไง
ก็มันผมดูจากหนังสือมาผมก็เลย
แล้วในหนังสือเขาบอกว่าไงอะไรตัดกันทำไมได้แปด หรืออยู่ดีๆมันก็ล่องหนมีตัวมาตัดมันเอง
เอามากูมั่วแล้ว
พื้นที่หน่วยเป็นอะไร มันต้องเป็นอะไรลูก พื้นที่หน่วยเขาเป็นอะไร ต้องมีอะไรเติมเข้ามาข้างหน้าคำว่าพื้นที่เนี่ย ตาราง เออ ตารางแล้วค่อยใส่เซนติเมตร
ก็ได้เท่ากับด้วยใช่ไหม
เอาแล้วทำไมมันห้าสิบหกมันถึงกลายไปเป็นแปดบุญยฤทธิ์
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาก็เมื่อกี้เธอไปเปิดไปถามมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอา เจ็ด
เออเจ็ดตรงไหน
เจ็ดนี่
เอออาค่าเจ็ดทิ้งไปให้เหลือแค่หนึ่ง
ตัดได้ใช่ไหมผม
ใช่ ก็จะทำให้ข้างล่างไม่เหลืออะไรแล้วก็เหลือแค่ข้างบนเอายี่สิบสองไปคูณอะไร
แปด
เออยี่สิบสองคูณแปดได้เท่าไหร่ ต้องคูณข้างๆให้ดูหน่อยสิ
ทำไม่เป็น
ได้ยังไง
ไม่น่าทำเร็วเลยว่ะ มีใช่ไหมผม
แปดอะไรได้สองแปดคูณสองได้เท่าไหร่
แปดคูณส ได้สิบหก
ก็ใส่หกทดอะไร
ใส่หกลบหนึ่ง
เออ
หกข้างบนนี้
เขาใส่หกตรงไหน
เฮ้ย
คือเหรอ
มานั่งมานั่งไม่เดินไปหากัน
มันก็ใส่หกด้านล่างไง
แล้วแปดคูณสองได้เท่าไหร่
แปดคูณสองได้สิบหก
แต่มันมีทดข้างบนอีกหนึ่งเป็นอะไร
สิบแปดเอ้ยสิบเก้า
เฮ้ย ใส่หกตรงนี้ก่อน ใส่หกตรงนี้ก่อน
โอ้
แปดสองสิบหกใส่หกทดหนึ่ง แปดคูณสองก็ได้
แปดคูณสองก็ได้สิบหก
บวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบอะไร
เจ็ด
เออ
นี่ไงหก
แสดงว่าคูณกันได้เท่าไหร่เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่
ระดับสิบเจ็ดเซนติเมตร เท่ากับ ร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร
อืม เท่ากับร้อยเจ็ดสิบหก
ไม่ต่อผมคุณมั่วแล้ว
อ่า เรียบร้อย ถูก ไปนั่งที่ได้
เปล่ามึงพากูมั่ว
อ่า เด็กๆดู เดี๋ยวคุณครูทบทวนให้อีกหนึ่งครั้ง สูตรของเส้นรอบวงมีอยู่สองสูตร มีสูตรแรกคือสองพาย r กับสูตรที่สองคือพาย d แต่ลูกดูข้อนี้เขาให้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางมา เราใช้พาย d ก็จะเป็นยังไงกว่า ง่ายกว่า ดังนั้นบุญยฤทธิ์เขาก็เลยเลือกใช้สูตรพาย d ขึ้นมา เมื่อเขาใช้สูตรพาย d แล้ว ถัดไปเขาก็แทนค่า แทนค่าค่าพายที่เขาให้มาข้อนี้คือเท่าไหร่ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ d ข้อนี้คือเท่าไหร่คะ ห้าสิบหก สังเกตดู มันสามารถเป็นยังไงกันได้ เจ็ดกับห้าสิบหกเนี่ยมันสามารถหารกันได้ ดังนั้นเจ็ดหารตัวมันเอง เจ็ดอะไรได้เจ็ดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดอะไรได้ห้าสิบหก เจ็ดแปดห้าสิบหก ข้างล่างมันไม่มีอะไรแล้ว มันเป็นเลขหนึ่งก็คือพอเท่านั้นก็จะเหลือเอาแค่ยี่สิบสองไปคูณแปด ซึ่งยี่สิบสองคูณแปดได้เท่าไหร่ลูก อ่า หนึ่งร้อย เจ็ดสิบหก อันนี้เป็นเส้น เส้นรอบวง หน่วยเขาเป็นอะไรลูก
ตารางเซนติเมตร
เอ้ย นั่นมันพื้นที่ เส้นรอบวงหน่วยเป็น
เซนติเม
ใช่
ตร
เซนติเมตร อ่ะลอกลงไป ต่อไปไปดูของปรีดารัตน์ข้อนี้ สูตรพื้นที่วงกลมของเราคืออะไรคะ พาย r กำลังสอง ซึ่งค่าพายข้อนี้เขาให้มาเป็น ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด r ของเราปรีดารัตน์ได้ไปหามาแล้ว ได้มาจากเอา เส้นผ่าศูนย์กลางไปทำอะไรคะ หาร สอง นั่นเอง ห้าสิบหก หาร สอง ได้ออกมาเป็น ยี่สิบแปด เขาก็เลยเอาไปคูณ ยี่สิบแปด คูณ ยี่สิบแปด และ เจ็ด มันสามารถตัดกับ ยี่สิบแปด ได้ เพราะ เจ็ด ตัดตัวมันเองได้ หนึ่ง เจ็ด ตัด ยี่สิบแปด ได้ สี่ ก็จะเหลือแค่ ยี่สิบสอง คูณ สี่ คูณ ยี่สิบแปด ก็จะออกมาเป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คือคำตอบ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เท่านี้เอง เป็นยังไง ยากไหม นิดนึง หรือว่าไง
ยากมากเลย
อ่า วันนี้เราก็มีงานให้ทำแค่ข้อเดียวนี่แหละ โอเค